วัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้แม่พีแล้วก็ยายสมอนนะคะมา
สิบสามโลวันนี้นะ
อ๋อสิบสามโล
สวัสดีค่ะ
มันน้อยอยู่แต่ต้องได้ไปส่งเพราะวันนัดลูกค้าไว้เดี๋ยวนี้
โอ
เมื่อเมื่อวานนี้แม่ก็ได้รับโทรศัพท์เยอะแยะได้
้ อืม
ก็ยังไม่ได้รับออเดอร์
เอฟ ซีรู้ได้ เรื่องแอดบัตรมีอะไรละโทรมาแจ้งแม่ตั้งแต่เขาหน่อไม้พุ่น
อืม บอก โอ้
ก็เบรกไว้ก่อน
อืม
รับออเดอร์ไว้แต่ยังไม่
อืมคือคือยังไม่ส่งเนาะ
จัดส่งนะ
ค่ะ
อ่าระหว่างสามสี่วันเนี่ย
บอกบอกว่าตำรวจมาแม่บ้านแอดบัตรบอกงี้แม่ก็ไม่ได้ดูหรอก
ก็ไปให้กำลังใจลุงก่อน
แต่จริงๆแอดบัตรก็ต้องไปนั่นแหละ
อืม ไปเขาว่าเขาไปอยู่
สมควรไปเพราะว่าเราไม่มีคำสั่งจากศาลหรือว่าอะไร
อืม แกก็ว่าอยู่แกว่าเออถึงจะตำรวจจะมาบอกก็ต้องไปเพราะว่าไม่มีหนังสือแกบอกวันนี้บบัดน่ะ
ตำรวจไม่ได้ออก ตำรวจไม่ได้ออกหมาย
เพราะว่าไม่มีหนังสือเออไม่มีหนังสือมาบอกมาแจ้งนะนะเป็นทางการนะนะ
อืม อืม ใช่ถูกต้องค่ะแม่พี
เดี๋ยวก็จะว่าเราน่ะไม่ให้ความร่วมมือหรือว่าเราอะไรล่ะ
อืม
ตำรวจเป็นผู้ส่งเอกสารเฉย
ไอ้บัตรว่าเราต้องไป อืม
ค่ะ
ๆอันเรื่องนัดนะอัยการกับศาลโน่นนัด
อืม
เราต้องไปไปเพื่อความชัวร์นั่นแหละ
ต้องไปอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเขาเลื่อนนัดเขาเดี๋ยวก็มีเอกสารให้เซ็นกำกับอีกตั้งแต่แบบยายที่ไปวันนั้นนะอืม
อืม เนาะ ไปแล้วถ้าอ่าคำสั่งศาลบอกเลื่อนเขาก็เลื่อนเนาะ
เออเดี๋ยวเขาเราก็
ใช่
อืมเดี๋ยวเรามีความผิด
ไปหาถือ
ถูกต้อง
ถือเอกสารที่เขาให้นัดแรกนะไปเลย
เพราะว่าถ้าว่าเราเราได้รับก็นัดแรกเราก็ต้องไปตามที่เขานัด
จ้ะ
กลัวมันจะมีเรื่องมีนั่นมีปัญหาทีหลัง
อืม
ใช่ เราอย่าไปฟังใครเราต้องฟังคำสั่งศาลอย่างเดียว
นะ เราคนบ้านนอกบ้านนาไม่รู้เนาะ
เรายังไม่รู้
โอ้
เขาก็คิดว่าเราไม่รู้กฎหมายก็เลยแค่บอกปากเปล่าเฉยๆมั้งแต่เราก็อะไรก็ต้องมีหลักฐาน
โอ้ทุกวันนี้ รัฐ อืมใช่
อืมอะไรก็ต้องมีหลักฐานไว้ก่อนพูดเปล่าๆนะไม่มีไม่มีความหมาย
คลิปเราเนี่ยก็ มันไม่ยืนยันเท่าเอกสารเออ
อืม
แม่พีถึงแม้เราจะเป็นคนบ้านๆแต่เราก็ฉลาดอยู่นะ
เราเราต้องคิดไปเป็น
เนาะนั่นแหละ
ไม่ใช่ว่าใครจะมาแกล้งได้
บางที บางทีคนมันก็รู้หลายอย่างเลย
อืม บางทีเราก็คิดไปหลายอย่างเลยเนาะอืม
ใช่ คิดหลายอย่าง
อืมมาบอกให้เราไม่ไปแล้วเราไม่ไปแล้วละอ้าวเนี่ย
ถ้าสมมุติว่า โอ้ยเขานั่นแล้วจะมาจับเรา
คุณเนี่ยทำไมเออ
ว่าเรา
ศาลนั้นแล้วทำไมไม่ไป
ไม่ไปใช่
ล่ะเอาโดนอีกแล้วเรา
โดน
อืม
อืม
เราต้องไป
อืมเดี๋ยวก็บอกว่าเอ้าเขามาบอกแค่เปล่าๆคุณก็เชื่อเหรอไม่เห็นมีหลักฐานไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่มีอะไรอีกล่ะ
โอ้ยไม่มีใครเชื่อแล้วค่ะทุกวันนี้เพราะ
ใช่
ทุกวันนี้เขาเขา
ว่าเจอมาเยอะอยู่หลาย
อืม
ทันสมัยคอมพิวเตอร์มันมี
งานอยู่เราก็
อืม
ขนาดเด็กน้อยยังเล่นเป็นเลย
เป็นหมด
เนาะทุกวันนี้อย่าไปเชื่อใจใคร
อืม
อย่าไปเชื่อใจใครนะคะ
ไปเลย
ใช่
ไปเลย เพราะว่าไม่มีหนังสือมา
นี่อันนี้นะเดี๋ยวแม่จะพาไปดูป่ะ
ฮะ
รองเท้าแม่พีบ่นี่
ไปดูตรงไหน
เออเกือบค่อยก็สิไปหยอดน้ำพุ
ว่าอันนี้นะได้ขายได้แม่พีเอ้ย
ฮะ
ฮะ
เขาถามซื้อแม่ได้อันนี้นะ
บอก โอ
อะไร
นี่ต้นดอกไม้นี่เขาถามซื้ออะไร
้ บอกอันนี้นะบอก
จ้า
ไอ้สีม่วงๆนี่เหรอ
อืม
ทุกสี
เหรอ
โอ้ ต้นนี้น่ะเหรอเขาเรียกดอกอะไรนะ
พุทธรักษาอันนี้สีบานเย็น
พุทธรักษา
นี่นี่นี่
โอ
โอ้้
แม่ก็เพาะเลยไม่ได้เหรอ
เพาะได้
ก็ว่าจะเพาะอยู่
นั่นไงหน่อ
มันมีเม็ดนะมันมีเม็ดแล้วก็มาเพาะใส่ถุงใส่ถุงนะแม่
ไม่ไม่เอาหน่อมันขายหน่อเลยขาย
เอาหน่อมันได้เฮ้ยเอาหน่อมัน
โอ้
หน่อเขาขายต้นค่ะ
เอาขุดเอาหน่อมันบอก
แกบอกว่าขอซื้ออย่างละสองหน่อ
เขาขายต้นค่ะ
อ
ส่งให้เอฟ
เขาขายต้
ื
ซี
นค่ะ
มอืมอืมอืม
ต่อไปแล้วก็ขยายละ
ก็มันก็มีเยอะอยู่นะ
โอ้มีทุกสีแต่อันนั้นนะเอามาก่อนมันก็เลยเต็มทุ่งอยู่
อัน แม่นี่ถ้าเม็ดมันหล่นแล้วมันจะงอกมาเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยหรือว่ามันออกมาแตกหน่อ
มันมันไม่ได้เกี่ยวกับเม็ดมันออกเป็นหน่อ
ไม่ไม่มันออกหนอหนอมันคา
อ๋อ
มันขยายออกมาเป็นหน่อแล้ว
ออกเป็นหน่อเนาะ
มันออกมาเป็น
นี่นี่
อืม
คา
ต่อไปแม่พีก็สนุกมาเอาเลยผักกระแยงนาเห็นว่าผักกระแยงนา
แล้วอะไรเนี่ยอันเนี้ย โอ้
ค่อย
จะได้ไม่ได้ไปหาไกล
ค่อยเอามาปลูกไว้แล้วเผื่อทุกคนอยากจะใช้ก็มาเอา
เนาะ แม่นความย่ำจะเป็นเพราะชะแงะบิไล
อันนี้มีคนถามซื้อแล้ว
อืม
ปลูกผักกันจองด้วย
แล้วอันนี้ต้นอะไรเหรอแม่นี่อันเดียวกันเหรอ
หลายสี
ดอกอันนี้เหรอ
ไม่อันเดียว
อ๋อ
อันนั้นนะซื้อมากระถางละร้อยห้าสิบได้สองก้อนนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวมันก็จะแต่งหน่อให้มันมาแต่งหน่อมาเยอะแล้วน่ะ
ใช่แต่สีมันก็สวยนะ
อืม แต่ถ้าว่าเปาจะย้ายบ้านบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวไปถามพ่อเปา
โอ้
ว่าขอสะเมะใครไปล่ะ พอลลี่จะเอาเท่าไหร่นี่
เขาเขาไม่เรียกว่าบ้านนะนั่นนะเขาเรียกกระท่อมอืม
กระต๊อบกระท่อมน้อยปลายนา
อ๋อ
กระท่อมน้อยคอยนาง
อืมแบบนั้นน่ะ
แต่จริงๆอันนั้นนะเขาไม่ให้เลยไฟฟ้านะ
บอก
เออ
อันนั้นเขาก็ไม่ผ่านนะแบบมันมีมาต่างก็ไม่
ไฟฟ้าไม่ได้
อืม
ผ่าน
เพราะว่ามันเป็นไม้
ไม่มันไม่ถาวรเขาไม่ออกไฟให้
มันไม่มันไม่มั่นคงถาวรกระท่อม
อืม
อืม
เดี๋ยวไฟรั่วมาก็ไฟไหม้
ไม่ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเอาไปถ้าเอาไปได้
เอาไปจะเอาไว้ใส่
จะไปตั้งตรงไหนจะไปตั้งไอ้หนังเนี่ย
เอามา
เอาไปไว้หนองบัวพุ่นแล้วเจ้า
เอ้ยจากนั้นเขาก็แจ้งอีกที่สาธารณะ
ไปขอผู้ใหญ่บ้านจำปาดงก่อน <laughs>
จะไปเที่ยวมาเอาแล้วก็มันไม่ได้ยากหรอก ดูก่อน
ก็ว่าไปนั่นละน้องแม่พีก็เที่ยวไปเที่ยวมา
เอาเดือนเดือนไหนล่ะพ่อเปาที่น้องเมย์บอกให้ไปเอ่อเฝ้าบ้านให้น่ะ
เดือนหน้านี่แหละ
โอ้
ก็นี่แล้ววันที่
เออกันยานี้ใช่ไหม
วันวันที่หกที่หก
อืม
ที่หกนี่แหละ
โอ้ยจะได้ไปนอนบ้านของเมย์แล้วเหร้อ
โอ จะได้ไปอยู่จำปาดง
โอ้ ยเธอจะได้ไปอยู่บ้านหลังใหม่
โอ้ยบ่ได้มากกกอกเดือนหนึงไปละสะเนาะ
โอ้ยแต่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาอย่าง
โอ้ยังไม่เซ็นสัญญาบ่
บ่าวพี่ ยังไม่ได้เซ็นสัญญา
โอ้นึกว่าเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้ว
ก็คุยกับแกอยู่พ่อจะมาอยู่ประจำไหมโอ้ก็ ก็พออาจจะไม่ได้อยู่ประจำเพราะว่ากรีดยางทางนี้เลย
พอเวียกเวียกเวียกน้ำเนเนาะเที่ยวไปเที่ยว
กรีดยาง
งานเยอะ
มาใครอยู่ไหนเนาะ
ก็เที่ยวไปเที่ยวมานั่นแหละเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์มีงานเราก็ไปแบบนี้
อืม
เจ้า
นะ
ใช่
จะถามแม่พีอยู่สามร้อยนะพอรับจ้างอยู่บ่
ฮะ อะไรสามร้อย
กรีดยาง สามร้อยกว่า
คืนละเหรอบ่
ต่อคืน
คืนละสองร้อยพอพอรับจ้างอยู่บ่
ก็ก็บ่เคย จะพอบ่พอ
แต่ว่าไม่ต้องให้หยอดน้ำกรดได้เฉพาะกรีดให้เฉยๆ
โอ้กรีดจังเดียวบ่ สามร้อยต้น
สี่ร้อย
ไม่ถึงสี่ร้อยนะ
บ่สามร้อยต้นคืนละ
แปดแถว
สามร้อยกว่านะ
สองร้อย โอ้ถ้าคนเขาเร็วก็พอเอาอยู่
นั่นแหละ
อืมแต่ค่อยหน่อยค่อยช้า
ก็ว่าจะหาติดต่อคนกรีดให้อยู่เดี๋ยวให้ลูกไปหยอด
อืมไปให้น้องๆเขาไปเนาะประโยชน์เนาะให้ออฟ
อืม
อืมก็ได้แบบมันก็ได้นะแม่ อืมมันก็จะได้ไม่อันนั้นทั้งสอง
นั่นแหละเดี๋ยวจะหาคนอยู่
คนที่กี่ของคุณพอลลี่เขาไปได้หรอ
อืมเพราะว่าถ้าเราจ้างแพงเนี่ย เรามาคิดเฉลี่ยมันก็ไม่ได้อะไรได้
แต่ว่าเขาถือว่าได้ดีอยู่ใน
อืม
คืนละสองร้อยนะถ้ากรีดแบบนี้ก็ได้แปดร้อย
เออนั่นแหละ อืม
เนาะ
แปดมีดกับพันหก
ก็เท่าเท่ากับแบ่ง
แปดร้อยน่ะไหน
ครึ่งด้วยกันแหละ
อืม พันกว่าเท่ากับแบ่งครึ่ง
อืมเท่ากับแบ่งครึ่งแล้วนั่นน่ะ
หรือว่าเอาแบบนี้แบบปันเขาซะเดือนนี้นะที่เราไปเฝ้าของเมย์สมมติว่าเดี๋ยวดูดูน้องเมย์ก่อน
ก็
เออ
ว่ายังไง
อืม
ให้เขากรีดแบ่งครึ่งก็ได้เดือนเดียว
แบบนั้นก็ได้แม่เอ่ย
อืม
คือมันจะได้ไม่ให้น้องๆเขาไปทำด้วยไงให้เขาเหมาไปเลยคือว่าอ่ะ
อืม
กีดแบ่งกันเดือนนี้แบบนี้
นั่นแหละ
กรีดพร้อมจอดพร้อม
นะ อืมให้เขาทำเสร็จไปเลยขายเลยพรุ่งนี้เอารอเอาแต่ตังค์
นั่นแหละ ขายก็ขายไงให้เอามาขายที่นี่ช่างแล้วก็บอกแม่เดี๋ยวก็เอาบัญชีส่งไปืให้เขาเนาะ
อืมนั่นแหละ อ ม อืมอืมเอาแบบนั้นดีกว่าเพราะว่าน่ะ
อืม
นั่นแหละ
มันจะง่ายดี
แบ่งครึ่งเลย
อืมมันก็เหมือนแบ่งครึ่งนั่นแหละ
ก็แบ่งเลย
แต่ถ้าให้เขาเลือกเอาถ้าเขาจะเลือกคือละสองร้อยก็ให้เขาเลือกแล้วแต่แต่ว่าถ้ามันสะดวกเราก็เอาแบ่งคนละครึ่งไปเลยเลยมันง่ายอืม
แต่ เอาเลยแบ่งก็ได้อยู่นะ ก็ได้เยอะอยู่
คือก็ไม่ต้องยากเวลาไปเก็บอะไรด้วย
แต่คืนละสองร้อยได้น้อย
พ่อเป่ากำลังทำ
ไงเพราะว่าถ้าเก็บนะ
ใช่
คืน
พ่อเปาไม่อยู่
คืนละสองร้อยนะ ได้น้อยกว่าแบ่งครึ่ง
อืม
นั่นกำลังนะคะพ่อกำลังว่า
นั่นแหละ
เพราะว่าแบ่งครึ่งอย่างน้อยก็พันก็ได้ได้สองพันห้า
ถ้าสมมติว่าเราไป
อืม
ต่อวิก
จำปาดงแล้วก็หาคนกรีดให้เขากรีดซะ
เออใช่ใช่ เออแบบนั้นแหละ
อย่างพวกค่อยขายเมื่อกี้นี่ก็สองร้อยกว่าโลนะก็ได้ห้าพันกว่า
เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้นะมันก็จะได้มากระตุ้นใหม่
อ้าวเมื่อกี้นี่ไปจำปาดงสามวันแล้วเริ่มไม่ออกอีกแล้วได้
อืม โอ้แม่นน่ะแล้ว
เออมากรีดสองคืนซ้อน
เพราะว่ามันกำลังได้ที่แล้วมันออกแล้วคราวนี้มันก็ไม่
แล้วชื่อคลิปนี้ว่ายัง
ใช่
อยากออก
ไงเนาะนี่เนาะพ่อเป่ากำลังดังเหรอ
มันจะหยุดชะงักไปเลยนะ
แล้วแต่สมอนเดี๋ยวค่อยตั้งให้เดี๋ยวให้พ่อตั้งให้สมอนตามมาหาข้อคลิปเฮ้ยแม่พี
<laughs> โอ้ตอนนี้นะคะวันนี้
ยายสมอน
ตามมาหาคนดังแห่งกกอก
ตามมาหาคนดังแห่งกกอก
โอเค
แล้วก็จะให้พ่อตั้งหัวข้อให้ด้วย
นี่นะ นี่นะโอ
ใช่ใช่ค่ะ
้
เออ
ตา
ป๊า
ตามเลย
มหาคนดัง
โอ้
ดพี่น้องเอ้ย แกฟังได้พันหนึ่งแกก็ดีใจสุดขีด
ติดตามมาดูให้ยายสมรหน่อยเด้อเนี่ย่อุตส่าห์ตามมา
ไม่ใช ก็ดีใจนั่นแหละ
ดูคลิปให้ยายหน่อยเด้อ
ตาม ดูคลิปให้ยายหน่อยเด้อเพราะว่าตามมาถึงบ้านกกอก
เป็นร้อยกว่าโลนู่นยายสมรมาก่อนเลยเนี่ยเตรียมไปศาลครับ
เราจะตามมาจากอันจำปาดงมาเลยสิ
มาหลับอยู่ตรงนี้เนี่ย มาถึงก็มานอนหลับอยู่นี่
ตามคนดัง
แต่วันนี้น่ะเสือก็จะเอาของมาไว้บ้านแม่อยู่ได้
ใช่ค่ะ
จะขนของ
อืม
เอาไว้ในบ้านหุ่นนะของ
เสือ
หมอ
แต่ว่าบ้านก็โอ้ยจักหยังเป็นหยัง
ของของเพิ่นก็หลายหลายเนาะ
แค่มีกี่ตัวแค่น่ะ
แค่มีสองตัวหน้าบ้านนั่นแหละเอามาไว้ที่นี่
เออเอามาไว้นี่แหละแค่เอามาไว้
ของที่อยู่อัน
แค่ อุ้ยสามตัวสิพ่อในบ้านในห้องนอนก็มี
บ้านเรานี่นะบอก
สามตัวก็มาเรียงไว้นี่เลย
สองตัวมีอันอันในห้องนอนยิ่งสวย
มันกว้างอยู่แถวนี้ก็ แต่
แค่นะอันใหญ่
อืม
แต่ประเภทตู้ประเภทอะไรเอาไว้ข้างในพุ่นละ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมีตังก่อนเดี๋ยวค่อยทำห้องเดี๋ยวให้เสือมานอนกับยายสมอน อดทนไว้ เดี๋ยวก็มีข่าวดี
ยังไม่บอกตอนนี้เหรอ
อืมยังไม่บอกเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
อืมอุบไว้ก่อน
เหรออบไว้ก่อนดี
อืม
โอ
เหรอ
เดี๋ยวค่อยมาถ่าย
้
สืบจากวันที่หนึ่งก่อน
วันที่สาม
โอ้
เฮ้
ย
ยวันที่สาม
อย่าอย่าอย่าถ่าย
ใกล้จะถึงนี่เหรอ
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอ
คนเดียวได้แม่
มาแต่ศาลพอดี
ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอ
พ่อ
โอ้
กันใหม่นะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อย่าอย่าถ่ายคนเดียวเด้อให้ยายมาถ่ายน้ำเด้อ